นี่ถ่ายวิดีโออยู่ครับ
พาโนรามา
ไอ้วิดีโอก็ต้องมีหัวใจหน่อยดิ นอกนั้นนี่คือไม่มีใครพูดเรื่องนี้เลยแต่เขาแต่เขาไม่เข้าใจว่าปัญหาที่ราคาปุ๋ยแพง ราคาราคาหมูแพงที่เมืองไทย มันมาจากสิ่งที่เกิดขึ้นจากรัสเซียยูเครน เพราะแก๊สมันแพงก็ทำให้ปุ๋ยแพงพอถั่วเหลืองแพงข้าวโพดแพงจากการจาก Black Sea Deal ของเขาที่ได้เกิดขึ้น
ครับ
แรงงานไทยสามหมื่นกว่าคนที่อยู่กลางความขัดแย้งของอิสราเอลกับฮามาส
ครับผม
ตกลงโดนจับเป็นตัวประกันห้าสิบกว่าคนหรือสิบแปดกว่าคนนี่ผมก็ยังไม่ได้ตามว่ากระทรวงต่างประเทศอิสราเอลบอกว่าห้าสิบสี่กระทรวงต่างประเทศไทยบอกว่าสิบแปด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่นี่เอาแค่ตอนนี้นะถ้าเกิดคุณอยากจะรู้เรื่องพวกนี้มากกว่านี้คุณต้องรู้ตั้งแต่แบบหนึ่งเก้าสี่เจ็ด หนึ่งเก้าหกสาม หนึ่งเก้าเจ็ดสามอิตาปาดาสองครั้งพอดีเคนเนดีก็สอนพอดีผมเลยพอได้ตาม
ครับ
หรือแม้กระทั่งปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ตอนผมเกิดที่สถานทูตอิสราเอลในกรุงเทพมหานครมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจากความ ขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับฮามาสตอนนั้นยังเป็นปาเลสไตน์ มันเป็นเรื่องที่เราต้อง
ครับ
สนใจ
ครับผม
แล้วผม argue ว่าในช่วงที่ผมเป็นนักเรียนอยู่ที่นี่เนี่ย เวลาเราคุยเรื่องการต่างประเทศ ตอนนั้นเราอาจจะยังเรียกว่า globalization อยู่เนี่ย ไทยได้ประโยชน์จาก globalization เท่ากับไทยได้รับผลผลผลเสียจาก globalization แต่ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยได้รับแต่ผลเสียจาก globalization ได้รับ pandemic ได้รับ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้รับราคาปุ๋ยแพงได้รับราคาถั่วเหลืองแพงแต่ไม่ค่อยได้ประโยชน์จาก globalization อีกต่อไปละ
ครับ
ส่งออกเป็นอันดับหกของอาเซียนการเข้ามาในการลงทุน เอฟ ดี ไอ ก็เป็นอันดับหกของอาเซียนชนะอยู่แค่น่าจะกัมพูชานิดนึงแล้วก็ เมียนมา
ครับ
แค่นั้น มาเลเซียอยู่เอ้ยฟิลิปปินส์อยู่ประมาณนี้แล้วก็ไทย
ครับ
แล้วก็คือเป็นที่เหลือก็คือเป็น Cambodia กับเป็นลาวอะไรก็คือทำให้เรามันการท่องเที่ยวก็ไม่ได้กลับมาแล้วอะไรเงี้ยเราเห็นแล้วเลยถ้าเราดู pros and cons analysis เนาะ เราก็จะเห็นว่าเราได้ cons เยอะแต่ pros เราเราไม่ค่อยได้
ครับ
คราวนี้คำถามกลับมาว่าเราจะจะทำยังไงต่อไป
อืม
ผมก็คิดว่าอันที่หนึ่งก็คือว่าเราต้องทำให้ voter เราเข้าใจแล้วก็ทำให้ให้การที่ผมมาอยู่ที่นี่เนี่ยให้เข้าใจว่าเฮ้ยการที่ไทยเป็นส่วนหนึ่งหรือการที่คนไทย revive revive foreign policy กลับขึ้นมามันเป็นสิ่งที่จำเป็น
ครับ
ไม่ใช่ว่าพอเราบอกว่าเฮ้ยสิ่งที่เกิดขึ้นในเมียนมามันมีผลกระทบกับชายแดนตั้งหลายพันกิโลในบ้านเรานะ ธุรกิจอาหารธุรกิจประมงในประเทศไทยมาจากแรงงานของพี่น้องข้ามชาติในเมียนมานะ
ครับ
หรือพอพอมีนักการเมืองพูดเรื่องนี้แล้วกลายเป็นแบบว่าคุณไปยุ่งอะไรครับ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องของคุณคุณจะไปยุ่งอะไรครับหรือการที่เราแซนขึ้นมาบอกว่ามันไม่สามารถที่จะให้ ระเบียบโลกใหม่ ให้ประเทศที่ใหญ่กว่าลุกลานประเทศที่เล็กกว่าโดยที่ไม่ต้องคำนึงถึง international law law เลยเนี่ย
ครับ
เลยการอย่างที่ชื่นชมอย่างประธานาธิบดีโจโควีที่ไปหาทั้งเซเลนสกี้แล้วก็ปูตินเพื่อที่จะให้ให้เกิดอะไรที่มันรองชองแล้วก็ให้มันไม่เลวร้ายไปกว่านี้มันมี stability เกิดขึ้น เพื่อธุรกิจน้ำมันปาล์มของเขา น้ำมันปาล์มน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันข้าวโพดมันติดกันหมดอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้นี่คือ food security ของอินโดนีเซียเขาถึงได้ต้องไปจัดการเขาถึงได้ต้อง proactive แบบนี้
ครับ
มันต้องสามารถที่จะ revive กลับมาได้ มันต้องสามารถที่จะ rebalance ได้ว่าเนี่ยเราอยู่ในในพื้นที่ที่ว่าเราไม่เลือกข้าง แต่เราเลือก principles
ครับ
ใครที่เราเคยคิดว่าเป็นเพื่อนแต่ถ้าเกิดเขาทำอะไรผิดแล้วทำให้ peaceful Asia มัน unstable มากขึ้น
ครับ
ผมต้องพูดกับเขา แต่ใครที่เป็นศัตรูแต่ทำในสิ่งที่ถูกต้องและเป็นสิ่งที่เมื่อประเทศไทยไม่อยากโดนแบบนี้เหมือนกัน เราก็จะต้องโหวตแบบนั้นใน ยู เอ็น เราก็ต้อง speak up ขึ้นมาแบบนั้น
ครับผม
เราก็ต้อง balance ซึ่งรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราจะต้องพูดเมื่อไหร่ที่เราจะต้องเงียบ
ครับ
เพื่อที่จะให้กลับมาตรงให้มันอยู่ที่เป็น rule base ให้ได้
ครับ
เราต้องรู้ให้ได้เจ้าของร้านอาหารน่าจะเยอะ เราต้องบอกว่าเราต้องคิดได้ว่าไอ้การต่างประเทศไทยของเราเนี่ย มันคือ à la carte ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์พี่นึกภาพออก ถ้าเกิดใครที่คิดไม่ละเอียดปุ๊บมันก็จะบอกบุฟเฟ่ต์ไปเลยว่าเอ้ยฉันสนิทกับฝั่งนี้ฉันก็จะเป็นฝั่งนี้ ฉันสนิทกับฝั่งนี้ฉันก็จะกลายเป็นฝั่งนี้ที่เหลือคุณจะผิดจะถูกฉันไม่สน มันคือบุฟเฟ่ต์ไง แต่ของผมมันคือ à la carte ว่าถ้าอันนี้เขาทำมาถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนเราแต่ที่ทำมานี่มันทำให้ความให้ international peace ที่มัน fragile อยู่แล้ว fragile มากขึ้นไปอีก มันก็ต้องพูดขึ้นมาแต่ในขณะเดียวกันหลายคนที่เราไม่เคยคิด แต่ว่าโดนทำลายโดนอะไรที่มันเราก็ไม่อยากโดนเหมือนกัน
ครับ
เราก็ต้องเข้าไป support เขา มันเป็น balance ที่ principle
ครับ
มันไม่ได้เป็น principle มันไม่ได้เป็น balance ที่ที่ area
ครับ
และสุดท้ายแล้วเราก็ revise it rebalance it เราก็ต้องมา recalibrate กันใหม่ calibrate ว่าแบบการต่างประเทศถึงแม้ว่าในช่วงที่มันเฟื่องฟูจริงๆนะ
ครับ
ถ้าถ้าในยุคที่มันเฟื่องฟูจริงๆถ้าท่านยังจำได้ตอนที่ย้ายมาอเมริกาใหม่ๆส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยว เป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้า เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุน แต่ว่าไม่ใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ไม่เคยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ climate change ไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ human rights ไม่ไม่ไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับประชาธิปไตยสักเท่าไหร่
ครับ
เพราะฉะนั้นมาจนมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย ผมก็คิดว่ามันก็ต้อง recalibrate ออกว่านอกจากจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้าการต่างประเทศ แต่ว่ามันก็มีเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม มีเรื่องเกี่ยวกับที่เป็น challenge ใหม่ๆที่ human rights
ครับ
ที่มันควรที่จะปรับขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
ก็ไม่งั้นเนี่ยยุโรปมี ซี บี เอ เอ็ม นะ ถ้าใครเรียนเกี่ยวกับตรงนี้ คือ Carbon Border Adjustment Mechanism อีกหน่อยธุรกิจในเมืองไทยใช้พลังงานจากเหมือง ส่งออกไปยุโรปอาจจะไม่ได้ต่อไปมันกลายเป็นเรื่องเดียวกันละเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่
ครับ
calibrate foreign policy ของตัวเอง แล้วก็ไม่ทำให้มันตรงตามนั้น คุณจะไปบอกว่าโอเค Thailand cares for human rights แต่ว่า ใช้กฎหมายที่ไม่มีนิติรัฐนิติธรรมรังแกคนอื่นตลอดเวลาเป็น lawfare ตลอดเวลา
ครับ
มันเหมือนกับคุณจะไปพูดวันเดียวกัน แล้วก็คุณช่อโดนตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตอยู่นะภายในวันเดียวแล้วเราบอกว่าเราแคร์ rule of law
อืม
มันก็ยากที่จะที่จะที่จะพูดอะไรแบบนี้ผมก็เลยคิดว่าถ้าเรา
ใช่
revive rebalance แล้วก็ recalibrate ใหม่ ทำให้ domestic policy ของเรามันตั้งขึ้นได้
ครับ
จนกระทั่งเรามีความชอบธรรมที่จะพูดเรื่อง foreign policy ได้
อืม
สมัยก่อนนี่ถ้าเกิดคุณมาจากประชามาจาก การยึดอำนาจแล้วคุณพูดเรื่องประชาธิปไตยคุณคิดว่าจะมีใครฟังคุณบ้างล่ะ จริงๆ foreign policy มันก็คือ domestic policy outward
ครับ
มันคือกระจกของซึ่งกันและกัน แต่นะถ้าเราสามารถจัดการ
ครับ
domestic affairs ของเราได้ปุ๊บแล้วก็ขึ้นมาพังงาดอยู่ใน อาเซียนใหม่ อย่างน้อยกับในอาเซียนด้วยกัน
ครับ ครับ
อยู่กับ founding members ห้าประเทศอยู่ด้วยกันเนี่ยจาก หกสิบเจ็ด ล้านคนมันจะกลายเป็น หกสิบ หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน เศรษฐกิจมันจะกลายเป็น สามจุดหก สามจุดเจ็ด trillion dollars เราจะกลายเป็น middle power เราจะไม่ใช่เป็นประเทศเล็กๆ ที่ไม่มีใครสนใจ เราจะกลายเป็น middle power ที่ทำให้ความซับซ้อนระหว่างสองมหาอำนาจ
ครับ
ไม่ซับซ้อนมากขนาด
ครับ
เพราะมันจะมีคนกลางที่มีที่เขาต้องฟังเอ่อเมื่อเปรียบเทียบกับอาเซียน plus ญี่ปุ่นเกาหลีสมมุติก็ก็จะทำให้
ครับ
เกิด Peaceful Asia ขึ้นมาได้จริงๆ แล้วก็สามารถที่จะมีguardrail ในการที่จะ
สวัสดีทุกคนที่ดูไลฟ์อยู่ในขณะนี้นะครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาก็เห็นเห็นทางทั้งฝ่ายสอง
ช่วยกันกด แชร์
มหาอำนาจทั้ง
ไปหลายๆกลุ่มนะครับ
ทั้งคุณบลิงเคนหรือว่าทางฝั่งของทางรัฐมนตรีต่างประเทศทั้งสองคนเนี่ยก็มีการพูดคุยกันว่าต้องการที่จะมี dialogue ถึงจะมี differences กันก็น่าจะเป็น
เพื่อที่จะ ได้เห็นการร่วมวงพูด คุย ของคุณพิธาในการแสดงวิสัยทัศน์นะครับ ในเอ็ม ไอ ที ที่บอสตัน
นิมิตหมายที่ดี
ช่วยกันแชร์เยอะๆนะครับ
รัฐมนตรี ต่างประเทศจีนพูดเสร็จคุณรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐก็บอกว่า
ถ้าถูกใจก็กด
I agree with him ว่าอย่างน้อยมันต้องมี
หัวใจ รัวๆเป็นกำลังใจให้
ความรับผิดชอบกับ
แอดมินด้วยนะครับ
global world order แล้วก็ถึงแม้ว่าจะต่างกันก็ยังต้องมี dialogue ฟังดูแล้วก็ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีขึ้นถ้ามีนายกไทย มี Prime Minister ลีเซียนลุงหรือว่า Lawrence Wong ของสิงคโปร์ มีคนที่จะมาแทนโจโควีมีของฟิลิปปินส์แล้วก็มีของมาเลเซียอันวา
ครับ
ว่ามองมองเจ็ดห้าคนรวมพลังกัน
ครับ
ผมก็คิดว่าผู้นำ โลกไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็ต้องก็ต้องก็ต้อง
อืม
ฟัง มันก็น่าจะทำให้ทุกอย่างมันคลี่คลายไปได้แล้วเราก็จะมาโฟกัสกับอะไรที่มันไม่ได้เป็น man made problems พวก climate change พวก next pandemic อะไรพวกนี้มันก็จะทำให้ทุกอย่างมัน
สวัสดีน้องโอ้นะครับสวัสดี
stable มากขึ้น
คุณตุ๊กตานะครับ
ชัดเจนมาก
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวบริหารหน่อยดีกว่า ทีละคนดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมบริหารเอาให้ได้ทุกคนแล้วก็ efficient นะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง Where's the microphone?
สวัสดีทุกท่านนะครับ มีตัวนี้อยู่ไหนตัวนี้ มาเรียกมาหน่อยครับ จะได้ได้ถ่ายทุกคนแล้วก็จะได้ efficient ด้วยนะครับจะได้ เราคนไทยด้วยกันไม่ได้เอาอย่างนี้เดี๋ยว เอาให้เอาให้ครบทุกคนแน่นอนครับผมผมไม่กลับก่อนผมไม่กลับก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายกันอย่างนี้ไหมครับจากฝั่งขวามาอย่างนี้นะครับแล้วก็ถ่ายถ้าถ้าเป็นกรุ๊ปได้ก็จะดีนะครับแต่ถ้าเกิดมาคนเดียวก็ไม่เป็นไร เราให้ออกซ้ายครับโฟลมันจะได้แบบว่ามามาเข้าขวาถ่ายแล้วก็จะได้ออกซ้ายอย่างเงี้ยครับ อ่าเชิญเลยครับ รบกวนนะครับขอไปด้วยจริงๆครับ Everybody back up. Back up. ว่าให้ให้แถวมาผมอยู่อยู่จนเสร็จแน่นอนครับไม่ได้ไปก่อนนะครับ Back up. ขวาถ่ายมา แล้วก็ให้ออกประตูซ้ายเลยขวามาแล้วออกประตูซ้าย เอ่อโทษนะครับซ้ายนี่คือจากจากโซน เอ ที สองใช่ไหมครับก็มีถ้าเกิดใครไม่มีกล้องไม่เป็นไรเพราะเขามีกล้อง photograph เดี๋ยวจะ up ในในนั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวถ้าใครมาคนเดียวก็ส่งส่งกล้องให้คุณได้ใช่ไหมครับแล้วก็จะได้ถ่ายแล้วก็จะได้ flow flow ได้นะครับเกรงใจทุกคนที่รอนานนะครับ โอเคเชิญเลยครับมาเลยครับ
ขอแสดงความยินดีกับ สิบสี่ ล้านเสียงทุกคนด้วยนะคะ วันนี้คุณได้เลือกผู้ชายคนนี้มาอย่างเต็มภาคภูมิใจ แล้วคุณจะไม่มีวันกลับไปเสียใจอีกสักครั้งเดียว ถ้าตราบใดที่เขายังทำงานเพื่อประชาชนแบบนี้ ขยันขันแข็ง แม้วันนี้จะถูกพักงาน แต่ก็สามารถที่จะต่อยอดความคิดให้กับประชาชนหลายสิ่งหลายอย่างในบางคน ซึ่งนิสัยก่อนที่จะรู้จักกับคุณพิธาหรือประธานทีมของเราเนี่ย จะเป็นคนอีกแบบหนึ่ง ตัวเราก็เช่นกัน เมื่อก่อนเราจะเป็นคนที่มุทะลุแล้วก็ จะไม่พลาดในการที่จะทำคลิปที่แบบ โหดๆก็แล้วกันเนาะ แต่วันนี้เราใจเย็นลงเป็นเพราะว่าเราฟังจากการที่เขาได้สื่อสารให้กับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาในทุกๆครั้งที่ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ ตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้ง เวลาที่ให้แนวความคิดหรือว่าให้สัมภาษณ์สื่อ มันทำให้เรารู้ว่าผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยตั้งใจ ทำเรื่องการเมืองเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศตัวเอง ไปในทิศทางที่ประชาชนต้องการ แล้วเราก็ถือว่าเขาเป็นผู้นำแนวหน้า เรายอมรับนับถือกับกิจกรรมที่เขามุ่งมั่นที่จะทำในทุกๆด้าน ลงพื้นที่จริง เป็นต้นแบบให้กับสสในหลายๆเรื่อง แล้วก็เป็นผู้นำทางความคิด ในขณะที่เขาเหน็ดเหนื่อย แล้วก็ออกหาเสียงไม่ว่าจะทุกเวที ดีเบต จะมีผู้ชายคนนี้ อยู่ในทุกเวทีแล้วก็ได้รับเสียงปรบมืออยู่ตลอดเวลา แล้ววันนี้ตั้งแต่วันที่เดินทางมาจากประเทศไทย มาถึงนิวยอร์กแล้วก็เดินทางไปไหนๆ พวกเราเห็นไหมคะ การแต่งกาย รอยยิ้มบุคลิกภาพ แล้วก็การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมากับประชาชน มันทำให้พวกเรามีความภาคภูมิใจในตัวเขา แล้วทุกวันนี้เราก็ยังมีความเชื่อมั่นว่า เขาไม่ได้ไปสร้างชื่อเสียให้กับประเทศไทยเลย ในทางกลับกันเขากลับกอบกู้ศักดิ์ศรีให้กับประเทศไทยในหลายๆด้านเลยทีเดียว แม้วันนี้จะมีคนไทยบางคนที่ไม่เห็นด้วย เพราะว่ามีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ชอบเขา แต่ไม่ได้รู้จักแยกแยะว่าสิ่งที่เขาทำในวันนี้เขาทำในนามคนไทยคนหนึ่ง เขาก็คือซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งเหมือนกัน ทุกคนจะเห็นปรากฏการณ์นี้ไหมคะ ที่มีการ์ดคอยดูแลโดยที่ครั้งเนี้ย ประธานทีมเนี่ยเดินทางไปที่นี่กับคุณ ฟูอาดี้เท่านั้นสองคน แต่ก็มีประชาชนคอยต้อนรับ แล้วช่วงระหว่างการเดินทางไปเนี่ยที่ไปที่วัดไทยที่นิวยอร์กตามที่พวกเราเห็น ประชาชนในสองข้างทางก็เป็นการ์ดให้ โดยจับมือต่อกันเพื่อปกป้องเขา ไม่ให้เขาโดนคุกคามหรือว่าจะเกิดเหตุการณ์กรณีฉุกเฉินต่างๆ แล้ววันนี้การที่เขาไปพบปะผู้นำ ในสถานที่ ที่เป็นมหาลัยที่เขาเรียนอยู่ วันนี้สลิ่ม แล้วก็คนเห็นต่างทางการเมืองมาตั้งคำถามกับเขา ว่าไปทำไมไปเพื่ออะไร แต่คนเหล่านั้นก็ได้ ตั้งข้อรังเกียจในสิ่งนี้ ซึ่งไม่ควรจะทำในฐานะที่ตัวเองเป็นคนไทยคนหนึ่ง รู้ไหม การที่คุณไป ดูถูกแบบนี้เท่ากับว่าคุณไปดูถูกสถานศึกษาที่เขาศึกษาอยู่ เพราะที่นั่นมันคือสถานที่ที่เขาได้รวบรวมผู้นำหัวกะทิรวมกันอยู่มากมาย คุณก็ดูถูกคนไทยที่อยู่ในนิวยอร์กว่าหลับหูหลับตา เลือกคุณพิธาแล้วก็พรรคก้าวไกลมาได้อย่างไร นั่นก็คือวิธีคิดของ ไอ โอ แล้วก็กลุ่มคนที่ไม่ชอบพรรคก้าวไกล อยากจะให้ทุกคนที่เลือกเข้ามาวันนี้จงภูมิใจในสิ่งที่คุณเลือก จงภูมิใจในสิ่งที่เขาทำ เขาไม่ทำให้คุณเสียหน้า อย่างวันนี้ได้บรรยายที่ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่เคย ศึกษาอยู่ ก็ทำให้พวกเรามีความประทับใจมากมาย เห็นไหม คนไทยในต่างประเทศต่างก็ชื่นชมสื่อมวลชน ต่างประเทศก็ชื่นชมในความสามารถ คนเราไม่มีใครนึกถึงหรอกว่าการที่จะบรรยายเพียวๆโดยที่ ไม่ได้ดูชีตเลยเนี่ย มีหลายคนออกมาชื่นชมมาทำคลิปทำอะไร แต่สิ่งที่เราแปลกใจอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากๆเลยทุกคน ประชาชนคนที่เลือกเขาพยายามสอดส่องหาแล้วก็ช่วยกันมากตั้งแต่ก่อนที่ประธานจะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย ผู้ชายคนนี้ค่ะอย่าลืมนะพี่โซ แล้วก็ใครหลายๆคน เวลาที่ลงคลิปลงไปเนี่ยก็จะมีคนไปตัดคลิปออกมา โดยที่ไม่มีสื่อมวลชนเข้ามาเกี่ยวข้องเลย เขาเรียกว่าหัวคะแนนธรรมชาติแม่น้อย แม่หน่อยก็ได้เจอซอฟต์พาวเวอร์ผ้าขาวม้ามาอยู่ที่คอพ่อ ไม้แขวนนี้เลอค่ามากๆเลย แล้วเดี๋ยวก็จะมีคนมาหาซื้ออีก สื่อหรือหัวคะแนนธรรมชาติช่วยกันตัดคลิปต่างๆ ทำให้คลิปของพ่อ พ่อคือลูกรักของ ติ๊กต็อก พวกเรา วันนี้มันจะเกิดปรากฏการณ์นี้มันเป็นมิติใหม่ทางการเมือง ซึ่ง ประธานทิม แล้วก็พรรคก้าวไกลทำให้คนสนใจการเมือง เพราะผู้ชายคนนี้ ที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์พวกเราต้องจำไว้ แล้วก็จดจำประวัติศาสตร์ที่พวกเราช่วยกันสร้าง มีคนรักผู้ชายคนนี้มากมายมหาศาล พวกเราคือด้อมส้ม
นี่ถ่ายวิดีโออยู่ครับ ไอ้วิดีโอก็ต้องมีหัวใจหน่อยดิ
หัวใจหน่อยครับหัวใจหน่อย
เอาขอหัวใจหน่อยแล้ว
หัวใจหน่อย เอาหัวใจรัวๆ
รู้สึกเหมือนอยู่บ้าน
หัวใจรัว
ฝรั่งอาจจะไม่เข้าใจแต่ว่าเข้าใจกันนี้ไม่เป็นไร
ๆหัวใจรัว
โอเค
อ่าโอเคแล้วเนาะ
ๆหัวใจรัวๆ
ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับ ก็เดี๋ยวเวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาทีให้ทุก
เทสลาจริงๆเทสลาจริงๆเทสลา คุณทิมคะขอจับมือคุณทิมหน่อยค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบใจมากต้น
สวัสดีสวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะคุณทิมสวัสดีนะคะ
มีเวลาได้เที่ยวบอสตันด้วยหน่อย
ดีครับ private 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 บ้างนะครับพักผ่อนเยอะๆครับ
ขอบคุณมากๆโชคดีปลอดภัยค่ะ